ผมต้องตั้งใจทำงานขึ้นมาเพื่อใคร ทำไมเพลงของผมมันต้องยาก ผมมองแล้วว่ามันดี มันจะได้ไม่เป็นสี่นาทีของคุณที่สูญเปล่า นั่นคือตัวพวกคุณเองที่สร้างผมขึ้นมานะครับ ผมขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ มันคือพวกคุณทั้งนั้นฮะ ศิลปินหลายๆท่านนะฮะ เราไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองขนาดนั้นหรอกครับ เรามีความกังวล มีความกลัวเยอะแยะมากมาย แต่ว่า พอมันเห็นคนดูอะ คุณไม่รู้นะ วันนี้ตอนโชว์นะ ผมนั่งดูตั้งแต่คนแรกๆอะ เดินเข้ามานั่งคุณรู้ป่ะ ผมยืนอยู่บนแพลตฟอร์มนะ เพราะผมลงไม่ได้ ผมก็นั่งดูอะ ทุกคนเข้ามาด้วยความรู้สึกแบบ อยากดูอะ แล้วผมอะ ก็ตอบไม่ได้ทุกครั้งว่า ทำไมเวลาคนมีความสุขจากสิ่งที่เราทำอะ ทำไมเราถึงไม่พักบ้าง อ่า บางทีเนี่ยมันมีฮะ มันมีกิเลสเหมือนกัน เออ รับเท่านี้พอมั้ง ทำไมต้องเดินทางไปแบบไกลขึ้นกว่าเดิม ต้องนอนน้อยขึ้นกว่าเดิม เพราะผมถูกปลูกฝังด้วยครอบครัวที่ดีมากครับ ครอบครัวที่บอกผมตลอดว่า ถ้า ถ้าสิ่งที่ลูกทำมัน มันดีลูกมั่นใจ แล้วคนรอบข้างบอกว่าดี ลูกก็ทำ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายผมนะครับ ผมกำลังจะร้องไห้นะครับ ซึ่งผมไม่อยากครับ จริงๆมีญาติผมมาดูด้วยนะฮะ คือหลายๆคนบอกว่ากดบัตรไม่ทัน เสียใจมาก คุณเชื่อไหมฮะ ญาติผมเนี่ย ไม่ขอบัตรผมสักคนเดียวเลย เขาพยายามกดซื้อนะ แล้วเขาก็โดนหลอกเหมือนพวกคุณด้วย เขาไม่บอกผมเลย จนผมเดินลงไปข้างล่างเมื่อกี้ ผมเจอรอบเมื่อวาน ผมก็เจอ ญาติฝ่ายแม่บ้าง ฝ่ายพ่อบ้าง ทุกคนเกรงใจหมดเลย ผมรู้เลยว่าผมโตมาใน ในบ้านที่ดีมากๆ แล้วผมก็รู้สึกเลยว่า ณ เมื่อวานนะฮะ มีรอบหนึ่งเขียนจดหมายส่งมาหาผมนะฮะ บอกว่าเขาเนี่ย เคยอยู่ในช่วงเวลาที่แย่ แล้วก็เคยยอมแพ้ แล้วเขาก็ไปเจอผมสักที่หนึ่ง ผมอ่านรายละเอียดมากไม่ได้ เพราะตอนนั้นเสร็จคอนเสิร์ตผมก็เริ่มเบลอแล้วใช่ไหมฮะ แต่เขาบอกว่าผมมีความหมายมาก มันเกิดจากผมมีคนข้างหลังผมอะครอบครัว ทีมงานของผมทุกคนที่พร้อมจะมาช่วยผมเองเช่นกันนะเพราะฉะนั้นผมจึงไม่กลัวเลยถ้าวันไหนผมสามารถเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นความสุขของพวกคุณได้หรือสามารถยึดเหนี่ยวพวกคุณได้ในบางช่วงเวลาแม้แต่เสี้ยววินาทีก็ตาม ขอบคุณมากๆที่ผมได้เป็นสิ่งนั้นนะผมขอบคุณทุกวันเลยนะครับขอบคุณมากท้ายที่สุดนะผมเปิดวิกิพีเดียแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรอะผมรู้แต่ว่าณถึงตอนนี้นะสิบปีที่เดินทางมาเนี่ยผมเป็นอะไรก็ได้ที่มันพอจะเป็นความสุขให้กับพวกคุณได้เออผมทำอะไรก็ได้ให้เต้นผมก็เต้นให้ร้องเกาหลีก็ร้องคุณรู้ป่ะฮะผมเรียนเกาหลีมานะแล้วผมได้แค่นั้นนะแม้มันเป็นท่อนเดียวอะแต่ผมเรียนเป็นชั่วโมงเลยนะคุณรู้ป่ะเพราะว่าผมก็ไม่อยากแบบให้มันแย่ไหนๆคุณมากันแล้วอะท้ายที่สุดนี้ครับวันนี้ผมพูดยาวหน่อยนะรอบสุดท้ายนะครับไม่รีบใช่ไหมโทษทีนะโทษทีนะพาสายกันเลยเมื่อผมได้คำตอบแล้วว่า อี พี ศูนย์หนึ่ง ที่ผมทำขึ้นมาผมเป็นอะไรก็ได้ที่ผมพอจะมีประโยชน์กับพวกคุณมีความสุขให้พวกคุณได้หยิบฉวยเอาไปได้กลับบ้านไปได้สิ่งหนึ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับผมเลยก็คือผมรู้สึกใจหายทุกครั้งที่ทุกการขึ้นเวทีของผมมันจะต้องจบด้วยการเดินลงไปซึ่งมันเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นแล้ววิถีของมันจะยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่เสมอสิ่งเดียวที่ผมตอบตัวเองไม่ได้แล้วผมเพิ่งตอบได้ในวันนี้เลยว่ามันคืออะไรการที่คอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตจัดเหมือนกันยิ่งใหญ่เหมือนกันมีไฟมีแสงมีสีทุกอย่างและท้ายที่สุดเวลามันเก็บอ่ะมันก็เก็บเหมือนกันเลยไฟเข้าโกดังทีมงานแยกย้ายกันไปนักดนตรีก็แยกย้ายคนดูก็แยกย้ายเก้าอี้ถูกเก็บเข้าไปในห้องมืดๆรอวันที่ถูกใช้ใหม่แต่ทำไมแต่ละคอนเสิร์ตถึงถึงถึงรู้สึกไม่เท่ากันอ่ะเหมือนที่วันนี้ผมผมรู้สึกกับมันมากไม่ใช่คอนเสิร์ตเดี่ยวผมนะผมไม่ได้รู้สึกกับมันเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวผมผมรู้สึกว่าผมจะไม่ลืมมันแน่ๆเพราะว่าความทรงจำที่ผมมีกับพวกคุณนะอันนี้มันซื้อไม่ได้เลยอะ
แป๊บเดียว
สิบปีแล้วนะฮะ ผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆนะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องยากมากที่ผมจะเลือกเพลงสุดท้ายยังไง ให้มันเป็นความทรงจำที่บอกเล่าทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาด้วยกัน ตลอดหลายชั่วโมงเลยครับ ประจวบเหมาะกับช่วงนั้นที่ผมทำคอนเสิร์ตนะครับ ผมทำอัลบั้มเดี่ยวของผมด้วย